ฝันเห็นเพื่อนเก่า ท่านฝันเห็นเพื่อนเก่าหลายคน ทำนายว่า ฝันเห็นเพื่อนเก่าจะได้รับโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือสิ่งของที่ต้องการมานานแล้ว และอีกนัยหนึ่งนั้น สามารถทำนายได้ว่าจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนที่อยู่ทางไกล หรือในเรื่องของธุรกิจที่ตนได้ดำเนินการจะได้รับการตอบรับที่ดี นอกจากนี้ในเรื่องของความรักนั้นคนโสดจะเจอคนที่มีเจ้าของ คนมีคู่จะมีเรื่องให้บาดหมางใจกัน
ความรัก คนโสดได้แต่รอแล้วรอเล่า ยังไม่เจอคนที่โดนใจ คงต้องใจเย็นๆ อย่างที่โบราณท่านว่าไว้ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม คุณควรจะคบหาดูใจกับคนที่มีอายุไล่เลี่ยกับคุณให้มากที่สุด จะมีคนมาทำให้คุณรู้สึกสดชื่น แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่คุณหวังไว้ การเงินการงานจะเด่นในด้านการงานที่เกี่ยวกับการค้าต่างแดน หรืองานที่พบปะผู้คนต่างชาติต่างภาษา งานราชการดำเนินไปโดยปกติมีปัญหาบ้างปะปนตามธรรมดาของการทำงาน โดยมากเกิดจากเพื่อนร่วมงาน ทีมงานหรือบริวารทำงาน หากหวังให้เงินเดือนขึ้นตามการเลื่อนขั้นหรือก็คงไม่ใช่ตอนนี้
เลขเสี่ยงโชค 66 96 44 217 339 392
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ